วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้ซิลิโคนนะครับ เป็นซิลิโคน ยาแนวนะครับยาแนว จริงๆมีเยอะมาก แต่ว่า <laughs> เราไม่รู้แล้วก็ซื้อสุ่มๆมานะครับว่าแต่ละประเภทเนี่ยมันเหมาะกับใช้อะไรบ้าง อันนี้คือเราจะมาอุดที่ ซิงค์ท่อข้างล่างมันรั่วนะครับ คิดว่าคงจะได้นะครับ คงจะได้อยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ตรงกับ กับสเปคของมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าซิลิโคนเนี่ยมี สามสี่ประเภท ถ้าถ้าช่างคนที่เขารู้เขาจะ เขาจะเลือกใช้ถูกประเภท แต่ว่าเราไม่ใช่ช่างแล้วเราไม่เคย เราไม่เคย ใช้เลยนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า ใช้ยังไง เมื่อวานไปซื้อมาเนี่ยสองอันเนี่ยรวมกันก็ อ่าสามร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ตอนแรกตอนไปซื้อเนี่ย พอซื้อมาตัวนี้ไปถามเขาว่าใช้ยังไง อ่าเขาบอกว่าต้องซื้อตัวยิงมาด้วยคือตัวนี้นะครับ ตอนแรกเรานึกว่า อ่ามีแค่ตัวนี้แล้วก็บีบเหมือนเราบีบหลอดยาสีฟันเนี่ยนะครับ จริงๆมันไม่ใช่ มันต้องมีตัวยิงนะครับตัวยิง อ่าช่างบอกว่าเจ้าของร้าน เขาบอกว่าให้ตัดตัดตัวนี้ก่อนนะครับตัดตัวนี้ก่อน โอเคสีขาว เสร็จแล้วก็ตัดตัวนี้นิดหนึ่ง ทำมุม สี่สิบห้า องศา ก็ใส่ไป อ่าได้แล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วตัวนี้ทำไง เราบอกว่า ให้ดึงตัวนี้ ถอยกลับมา เสร็จแล้วก็ เอาหลอดใส่ เสร็จแล้ว โอเค ก็คือเวลาเราใช้ซิงค์นะครับเราเปิดน้ำแล้วท่อน้ำเสียตรงนี้มันรั่ว น้ำไหลลงมาตรงนี้ ข้างในหมุนตัวนี้ออกก่อน อันนี้หมุนเข้านี่หว่า มันรั่วมาตรงนี้ ของเก่ามันมีแต่มันเสื่อมสภาพ อ๋อนี่มัน ต้องแทะตัวนี้ออกก่อน เพราะมันเข้าไปข้างในเยอะเลย มันไม่ใช่น้อยๆนะนี่ มันอัดเข้าไปเยอะเลย ยิงอัดเข้าไปเลย โอ้ร้อนมาก เขาบอกว่ากันน้ำได้ด้วย แล้วก็อันนี้ปิด เราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เราใช้ซิลิโคนอุดรอยรั่วซึม แล้วก็ทิ้งเอาไว้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะครับ เป็นยังไง แต่ก่อนนี้ถ้าเปิดน้ำตรงนี้แล้วข้างล่างตรงที่ท่อน้ำเสียนะครับ จะมี น้ำซึมออกมา
แต่ตอนนี้ดูสิโอ้โหแห้งสนิทเลย แต่ก่อนน้ำจะไหลออกมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้แห้งสนิทเลย ใช้ได้นะครับใช้ได้
โอเคนะครับ สวัสดีครับ